คอนเซปต์คอนเซปต์ตลาดในสวนก็คือว่าการเปิดเป็นพื้นที่สำหรับครอบครัว เป็นพื้นที่สำหรับการทานอาหาร เป็นพื้นที่สำหรับการพักผ่อนผ่อนคลาย
แต่ในสวนของวิทยาลัยเกษตรก็คือหนึ่งให้ให้ความรู้แก่ผู้ที่จะเข้าเข้าไปนะคะไปไปไปชมหรือไปซื้อสินค้านะคะ
จะเปิดตลาดเป็นตลาดแคมปิ้งนะคะ การทำอาหารนะคะ แล้วก็การปลูกผัก
วันนี้โครงการกินสบายใจได้เนรมิตห้องประชุมที่โรงแรมสุนีให้มีบรรยากาศคล้ายกับตลาดในสวน ซึ่งเป็นหัวข้อที่เราจัดประชุมร่วมกับเกษตรกรค่ะ ก้าวสู่ปีที่ สิบ ของโครงการกินสบายใจที่ไวรัสโควิด สิบเก้า ได้เข้ามาเปลี่ยนรูปแบบการทำงาน เกษตรกรมีเวลาอยู่ในสวนมากขึ้น ทำให้ค้นพบว่าในสวนก็เปิดเป็นตลาดได้ เพื่อให้เกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจในแนวคิดการเปิดตลาดในสวน มีทักษะที่จำเป็น และมีการออกแบบรูปแบบตลาดในสวนของตัวเอง ทางโครงการกินสบายใจได้จัดกิจกรรมเวิร์กช็อปขึ้นมาค่ะ
พยายามบอกเขาว่าโอเคเราจะเปิดร้านนะอยู่ตรงตรงทางไปธุรกิจอีกแบบหนึ่งเรื่องการทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับเกษตรอยู่แล้วเพราะเห็นตอนนี้เหมือนคนที่ไกลก็จะมาได้
วิทยากรที่เราชวนมาแชร์ประสบการณ์การเปิดตลาดในสวนวันนี้เป็นคนรุ่นใหม่ ชื่อคุณนักรบ เป็นเจ้าของ Living Farm Design ค่ะ
โอเคครับของของผมเองก็วันนี้ก็มาแชร์เรื่องเกี่ยวกับการใช้ระบบการขายของ ผลิตภัณฑ์การเกษตรทั้งในรูปแบบของออนไลน์ที่ขายผ่านช่องช่องทางทั้ง Shopee Lazada แล้วก็การสร้างหน้าร้านให้เป็นการเชิญชวนของลูกค้าเข้าไปยังสวนของตัวเองทำให้การขายของเราก็คือ ลูกค้าเดินเข้ามาที่สวนทำใช้ผักหรือ material ต่างๆของสวนเองมาแปรรูปแล้วก็ให้ผู้บริโภคทานของของผมก็จะเอามาแชร์ของฟาร์มที่เราที่ผมทำในปัจจุบันอยู่ครับผม
หลังจากที่วิทยากรได้แชร์ประสบการณ์และเปิดโอกาสให้เกษตรกรซักถามกันจนเต็มอิ่มแล้ว เกษตรกรของเราได้ทดลองออกแบบตลาดในสวนของตัวเองขึ้นมานำเสนอค่ะ
ทำให้คนรู้สึกตระหนักรู้ว่าเราควรที่จะผลิตพืชผัก เพื่อบริโภคเองได้อย่างเงี้ยค่ะ เป็นเหมือนกับว่าแรงบันดาลใจ เป็นแหล่งสร้างแรงบันดาลใจค่ะ
หลักๆเลยเราคือจะให้จะให้จะสอนการประกอบการเกษตรอินทรีย์คำว่าการสอนการประกอบการเกษตรอินทรีย์ก็คือสอนวิธีการปลูกสอนวิธีการเก็บผลผลิตสอน
เรามีวิทยากรที่มีความรู้ด้านการประกอบธุรกิจเพื่อสังคม เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรจังหวัด สำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานี มาให้ข้อเสนอแนะต่อรูปแบบการเปิดตลาดในสวนของเกษตรกรด้วยค่ะ
เราต้องเข้าใจบริบทของพื้นที่เราเองด้วยเนาะอันนี้ตัวตัวหนึ่งเลย อันที่ต้องดูว่าถ้ามาแล้วอยากให้เขาประทับใจเราต้องเตรียมอะไร แล้วสุดท้ายการเตรียมการแล้วทุกอย่างจะเป็นไปได้เมื่อคุณเห็นคุณค่าของสิ่งที่คุณทำแล้วก็จัดการให้มันเป็นไปได้อันนี้สำคัญ
เสนอแนะหลายๆประเด็นที่มีข้อสงสัยแล้วก็ถามเข้ามาก็อย่างเช่นหนึ่งการที่เราเปิดเปิดหน้าร้านเปิดแบบไหนบ้างแล้วการที่จะมีคนร่วมกันเป็น partner ในการทำการเกษตรเพื่อให้ตัวลด หนึ่งแรงงานที่เราขาดแคลนหรือว่าการจัดการที่มันยากแล้วก็ทำไม่ทั่วถึงผมก็แชร์เกี่ยวกับการ หา partner มาร่วม co กันอย่างเช่นเราอาจจะเก่งเรื่องการปลูกผลผลิตแต่ว่าการทำกาแฟหรือทำคาเฟ่เราอาจจะไม่ถนัดแล้วก็คือดึงอาจจะหา partner ของเราอาจจะเป็นลูกหลานหรือว่าคนที่เรารู้จักเข้ามาทำในสวนเราก็จะทำเป็นผักออกมาส่งขายร่วมกันกับร้านกาแฟที่เขาเปิด
คำแนะนำหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราคิดไม่ถึงก็คือว่าการโปรโมทสวนตัวเองเราเราเข้าใจแค่ว่าแค่ต้องทำในออนไลน์ Facebook หรือ YouTube อะไรเท่านั้นแต่ว่าพี่วิทยากรบอกว่า เราสามารถไปออกบูธเพื่อ แนะนำกิจการของเราให้บุคคลภายนอกทราบได้ซึ่งข้อนี้เราไม่เคยคิดก็ถือว่าโชคดีมากๆวันนี้ค่ะ
ตลาดในสวนของเราเริ่มต้นจากความรักหรือความถนัด ความชอบของเกษตรกร ผสมผสานกับเทรนด์การท่องเที่ยวใหม่ ที่ผู้บริโภคต้องการทั้งการพักผ่อน และอาหารการกินที่ปลอดภัย ค้นหาตัวตน คุณค่า และเป้าหมายการกินอยู่ของเราเอง แล้วออกแบบวิธีการเพื่อส่งต่อผู้อื่น เป็นวิถีของพวกเราชาวกินสบายใจค่ะ พบกับตลาดในสวนของชาวกินสบายใจอีก ห้า สวนที่นี่เร็วๆนี้ค่ะ
นี่เห็นไหมสุดยอด พี่ได้หมูแล้ว
อย่าไปเหยาะใส่เยอะ